เฮ้ยผมว่ามันก็ชันเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับตอนนี้ผมก็กำลังจะไปขึ้นเขานะครับพาแมว GT ขึ้นไปขึ้นเขานะเดี๋ยวพวกเราจะวิ่งออกไปจากปักกิ่งนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงได้เขาบอกว่า140กว่ากิโลนะ ผมชาร์จเต็มนะครับทางที่ขึ้นภูเขาจะเป็นโซนๆท้ายๆด้วย จำลองสถานการณ์อ่ะใกล้เคียงกันกับตอนที่ Ora Good Cat ขึ้นเขาที่เมืองไทยนะครับก็มาดูกันละกันนะครับ ลุยละ今天为什么不开 Roewe 啊？
我怕一会儿没电了。
我怕没电。โอเค
这还要多少电呀？
วันนี้เขา มี MGEP นะครับหรือว่า Roewe EA5 หนึ่งแต่ว่าวันนี้เขาขับ Toyota มา เป็นแฟนสายโตนะเซียน่า ขับมาครึ่งทางแล้ว น่าจะมันจบวะ
ครอบครัวเพื่อนบ้านนะครับ ลูกชาย2ของผมลูกสาว2นะ วันนี้ก็เลยนัดกันไปปิกนิกนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรกันบ้างนะกะจะไปตกปลากันอ่ะ
พอดีจะแวะมากินข้าวเช้าแต่ว่ามันปิดหมดเลยครับไม่มีเปิดเลยก็เลย วิ่งต่อเลยแล้วกันเนาะ อ่ะลุย นี่ก็เป็นทางขึ้นภูเขานะครับ อาจจะชันไม่เท่าแต่มันก็ ท้าทายพอสมควรนะครับ
อยู่ในเมืองนี้ระดับความสูงจากน้ำทะเลนะครับ36 เมตร ตอนนี้เราอยู่ที่736 เมตรนะครับ ก็คือสูงขึ้นกว่าเดิม700 เมตรเลย
เอ้ยโค้งหักศอก
哇呀！
ว้าย
哇
โอเค
哇！
เฮ้ยผมว่ามันก็ชันเหมือนกันนะเนี่ย
我给你举着。
มันชันเหมือนกัน มีจุดแวะพักนะครับ สำหรับคนที่เมารถ
呜呜！
ตอนนี้ก็วิ่งมาทั้งหมด123กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นมา ทางชันบนเขานี้ประมาณ 6-7 กิโลเมตรได้ละ ยังเหลือต้องวิ่งอีกประมาณ20กว่ากิโลนะครับ โหมดที่ใช้ผมใช้ออโต้นะฮะไม่ได้ใช้สปอร์ต
燕山天池。
ตรงนี้ถึงจุดแวะพักแล้วไม่รู้เขาจะแวะพักกันไหม
观景台。
แถวถึงมาเปลี่ยนถึงโอเค
没看要观景，看不见，都是树。
จุดแวะพักแล้วก็ถ่ายภาพนะเมื่อกี้
呜。
没有人要吐啊。
เท่าที่ขับมานะครับ ขับขึ้นเขาเนี่ย อัตราการใช้พลังงานค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ 17-18 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรเลย แต่ว่าไม่เจอเต่านะ แล้วเราก็จอดแวะพักเล็กน้อยนะครับ พอดีรถคันข้างหน้าเนี่ยมีน้องหมามา2ตัวเนาะ แล้วน้องหมา2ตัวเขาต้องทำธุระนะครับ แล้วก็เด็กๆก็เลยลงมาพักแป๊บหนึ่ง ก็มีมาจอดหลายคันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยละกันนะฮะ ลุย
โอเค ไปต่อกันครับ ปรากฏว่าไปต่อไม่ได้ครับ พอดีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้งครับ เขาก็เลยปิดพวกสถานที่ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกัน
แม่น่าเสียดายเลยนะครับ อดไปปิกนิก ตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ให้ตกปลาซะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องขับวนกลับไปทางเดิมละ เป็นการขับลงเขาแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวแวะชาร์จแล้วอาจจะหาจุดทานข้าวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปส่องดูว่าจะไปหาจุดไหนให้เด็กๆได้เล่นบ้างนะครับ อุตส่าห์มาแล้วทั้งที ช่วงขับลงเขาก็จะฟินมากเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ปล่อยให้รถ regen ไฟกลับเข้ามาเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน จากเดิมที่ใช้พลังงานตอนขาขึ้นเขาอยู่ประมาณ 17-18 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรเนี่ย มาถัวเฉลี่ยตอนขาลงเขาไปได้สักหน่อยหนึ่งเนี่ย มันเฉลี่ยลดลงไปเหลือประมาณแค่ 11-12 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเอาแต่ช่วงลดลงเขาอย่างเดียวเนี่ย ผมคิดว่ายังไงก็ต่ำกว่า 10 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรเลยครับ ฉะนั้นสำหรับ Ora Good Cat GT ตัวนี้ขึ้นเขาลงเขาผมยังไม่เห็นเต่านะครับ อุณหภูมิไม่ได้ขึ้นสูงเลย แล้วก็ห้ามเปิด Adaptive Cruise Control แล้วกันครับ เพราะว่าขึ้นเขากันอันตรายอยู่แล้วนะ ขาลงก็คือไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับ มันจะได้ regen ไฟได้เต็มที่ครับ ผมก็เซต regen ไฟเป็นแบบมากสุดสูงสุดแบบ strong เลยนะครับ
The dog is here.
ก็มาปิกนิกกันที่ลานจอดรถแทนนะฮะ ใกล้ๆที่ชาร์จพอดีใต้ร่มนะครับ
แมวขาวเพิ่งเข้ามาชาร์จนะฮะ ทางซ้ายก็ Tesla Model 3 Volkswagen e Lavida นะนี้ 100% นะครับ 100%
สรุปนะครับจากแบตเตอรี่เต็มนะครับ เราวิ่งไปทั้งหมด 230 กิโลเมตรนะฮะ หน้าปัดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก 36% 179 กิโลเมตรนะครับ กะจะชาร์จสัก 75% แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งไปต่อแล้วกันนะครับ วิ่งวนออกมาจากจุดชาร์จนะครับอีกประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร เราก็ได้เจอจุดปิกนิกช่วงเย็นกันแล้วนะครับ อยู่ใต้สะพานเล็กๆแห่งนี้นะฮะ เด็กๆก็ได้เล่นน้ำกันนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะสะอาดพอสมควรเลย แล้วก็ไหลลงมาจากภูเขานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเราก็อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำก็จะไหลลงมาจากภูเขาแล้วนะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้
这边还是挺深的，你在岸边上遮上吧，要不然你肯定。
จุดนี้ก็เป็นจุดปิกนิกจุดที่ 2 นะครับ ตัดมาตอนเย็นแล้ว ให้เด็กๆได้เล่นน้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เราก็มาทำอาหารเย็นกินกัน เก็บกวาดให้เรียบร้อย ก่อนจะวิ่งกลับเข้าไปที่ปักกิ่งนะครับ สรุปเลยเนี่ยแมว GT นะครับ ผมเอาไปขึ้นเขาลงเขาไม่มีปัญหาไม่เจอเต่า ไม่เจอปัญหาเรื่องอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่ปักกิ่งตอนนี้จริงๆก็ไม่ได้เย็นนะครับ เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วด้วย เลยถือโอกาสเก็บภาพการปิกนิกในปักกิ่งมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่รับชม แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ